สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมมี Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบเก้า มาแนะนำหนึ่งคันนะครับ รถสวยสุดๆนะครับผม รถหน้าเดิมท้ายเดิม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เลยนะครับผม นี่นะ ให้ดูก่อนสีบอลเงินนะ ก่อนหน้านี้จะมี สองจุดห้า จี เข้ามาเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้มี สองจุดศูนย์ จี หนึ่ง คันนะครับผม รถสวยๆเลยครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับผม สวยงามมากนะ นี่ สองจุดศูนย์ จี นะ นี่ สองจุดศูนย์ จี นะครับผม โครงสร้างเดิมๆนะครับผม ให้ดูเลขไมล์ก่อน เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม นี่นะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะครับ แต่ว่าจะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผม ไม่ได้เข้าโครงสร้างอะไรนะครับ เดี๋ยวเก็บงามปรับสภาพให้นะ สวยๆเลยนะ นี่ดูหน้าเนี่ยหล่อมากนะครับ สีบอลเงินดูแลรักษาง่ายด้วยนะ อยากให้หาเอาไปใช้กันนะครับ ราคาดีด้วย ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดไม่มีบวกแวตเลยนะ สวยมากนะ อ่ะ ดูด้านหน้าก่อน ดูไฟสวยๆเลย เนี่ยดูไฟสวยงามนะครับผม ตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ด้านหน้ามาพร้อมเซ็นเซอร์ สอง ตำแหน่งนะครับผม ก็มีร่องรอยก็อย่างที่แซมบอกนะครับ ก็เนี่ยมีกันชนหน้าเนาะ เนี่ยมันเป็นรอยเหมือนรอยเฉี่ยวนิดเดียวนะ แต่ว่าเก็บให้นะ มีเนี่ยก็คือเก็บทั้งชิ้นเนี่ยแหละนะครับผม เนี่ยมีมุมเนี่ยอันนี้เยอะหน่อย แต่ว่าเก็บให้ไม่ต้องห่วงนะ เก็บให้นะ สองพัน ซีซี นะครับ คันนี้นะ สวยๆเลย เครื่องนิ่งๆ แห้งๆ เสียงดีนะ เดี๋ยวอ่ะดูฝาก่อนดีกว่าเนี่ยนะ ฝาเดิมๆจริงๆนะ ไม่มีอะไรที่มันมีรอยแกะรอยแงะ ไม่มีสีพ่นแลบเข้ามานะ รูกลมๆคมๆ ต้องเท่ากันทุกรูนะครับ ซิลเลอร์หรือว่ายาแนวเหมือนเดิมครับ ต้องไม่ขาดตอนนะ เล็บจิกไปต้องนุ่มๆ นี่รอยเล็บชัดเจนนะ แล้วก็นี่ดูง่ายครับ สัญลักษณ์เลยตัวตาไก่เนี่ยต้องอยู่นะ นี่เห็นไหม ต้องอยู่ นี่ต้องอยู่นะ ต้องอยู่ เราก็ไล่ลงมา เนี่ยหัวน็อตสวยมากนะ เนี่ยแก้มเกิ้มสวยเห็นไหม ซอกเซิร์กสวยมากเลยนะครับ กะโหลกหรือหัวโช้คเนี่ยเดิมๆนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์ตัว แปด แอล นะครับตัวนี้นะไล่มาเราก็ไล่มา เราก็แง้มนิดนึงดูสิ เห็นไหม หัวน็อตสวยนะครับ คานสวยนะครับผม นี่พุกยึดสวยงามนะไม่มีหลุดไม่มีหาย เนี่ยสวยสวยเลย นะดูกระโหลกต่อนี่เนี่ย mark ชัดเจน แปด อาร์ นะครับนี่ แปด อาร์ นะ อืม เดี๋ยวแง้มหน่อย เนี่ยสวยเลยบอกเลยนะ หัวน็อต สวยเนี่ย สวย เนี่ย สวยๆเลยมาเดี๋ยวลองฟังเสียง เครื่องยนต์กันนิดนึง อ่ะ อ่ะ นี่เสียงดีนะ เนี่ย ซอกเซิร์กสวยนะครับผม อืม มา เดี๋ยวลองปิด ฝาหน่อย นะ พวกริ้วรอยนี่คือรอยสะเก็ดหินดีดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเก็บงานให้นะแต่ฝาเดิมฝาเดิมนะครับไม่ได้แกะฝานะเวลาเก็บงานให้นะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะทำให้รถมีตำหนินะเวลาแซมเก็บงานก็คือฝาเดิมไม่มีการถอดน็อตนะครับผม นี่นะ คำว่าสวยที่แซมบอกก็คือ โครงสร้างเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบไม่มีคานเดิมไม่ได้เปลี่ยนมาอันนี้คือสวยนะครับแต่ว่าเนี่ยคือร่องรอยตามการใช้งานนะลูกค้าบางคนเห็นบอกไหนบอกรถสวย เนี่ย มันแตกต่างกันนะครับผมเดี๋ยวพอเก็บงานก็สวยแน่นอนนะ ไม่มีการแกะน็อตไม่ต้องห่วงนะครับผม เนี่ยนี่นะมา ยาง Bridgestone นะครับผมอันนี้ยาง Bridgestone นะ ปียี่สิบสองนะครับปีสองพันยี่สิบสอง ขอบสิบหกนิ้วนะครับผมนี่ เนี่ย มาลองดูกันต่อ ดู ดูเบาะหนังสิครับ ตึงอยู่เลยยังเต่งตึงอยู่เลยเนี่ยปีกดูปีกยังไม่ล้มเลยนะ ถุงลมเจ็ดลูกนะครับผมเจ็ดลูกมีที่หัวเข่าอีกหนึ่งลูกด้วย นะครบครบเบาะไฟฟ้า คู่หน้านะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย นะครับแล้วก็มี set up ได้นะครับเนี่ยคู่หน้าเนี่ย set up ได้กระจกอัตโนมัติทั้งสี่บานนะครับแล้วก็ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ R ไอ้กระจกตัวนี้ก็จะปรับมุมมองลงมาด้วยนะเวลาดูในส่วนของพวก รอย ฟุตบาทนะครับผมมาเดี๋ยวลองดู ตรงยันรอยอาร์คอยู่ครบไหมเนี่ยครบมาก ครบเลยเนี่ยครบครบเลยนะ เนี่ย แน่นๆนะเก็บก่อน อ่ะ เดี๋ยวนะอึ๊บ เก็บก่อน อ่ะ เดี๋ยวต้องไล่เก็บก่อนอ่ะนี่นี่นี่นะ อืมโอเค มา ขออนุญาตมาดูภายในกันนิดนึงนะครับผม เป็นตัว push start นะครับตัวนี้นะ push start นะครับผม push start นะ แล้วก็ ประวัติเข้าศูนย์ครั้งต่อไปก็คือเข้าล่าสุดคือที่โตโยต้าวรจักรยานยนต์วรจักรยนต์ เลขไมล์ครั้งต่อไปที่ต้องเช็คก็คือว่าเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะ วันที่ สิบ เดือน แปด นะครับผมเนี่ยเข้าต่อไป เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะ สวยบอกเลย นะครับผม ตรงนี้ก็คือเป็นสีดำเงาเป็น no black นะครับผมนะ แอร์เป็นออโต้ด้วยนะครับเป็น dual zone แยกซ้ายขวานะครับผมตัวนี้นะ อืม นะเดี๋ยวให้ดูกล้องถอยหลังหน่อย นะ ปรับ อ่าอันนี้คือกล้องถอยหลังด้านหลังมีเซ็นเซอร์สี่จุดนะข้างหน้าสอง นะครับ อ่ากดได้เปลี่ยนมุมมองมุมมองต่างๆนะครับแล้วก็มีม่านนะที่แซมเคยบอกหลายๆคลิปแล้วม่าน นี่นะปรับขึ้นปรับลงได้เวลาเราเข้า เกียร์ R นะครับผม ตัวนี้นะ Wireless Charge ด้วยนะแล้วก็เวลาเราผลักก็ จะมีเก๊ะอีกซ่อนอยู่นะเหมือนเก๊ะใต้ดิน นะครับ เชื่อมต่อกล้องหน้าอยู่ด้านนี้นะครับอันนี้ตัวอะไรเอ่ย ยู เอส บี นะครับ แอร์อัตโนมัติเป็นออโต้เป็นแบบ Dual Zone นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ Piano Black นะตัวนี้ นี่นะครับผมเก๊ะ เก๊ะมีใส่ ที่ชาร์จไหมเก๊ะไม่มีที่ช่องชาร์จอะไรนะครับเป็นหนัง นะครับผม cruise control นะมี cruise control ให้ด้วยนะครับผมตรงนี้เป็น multifunction เชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธได้นะครับผมนี่ นะนี่ตัว Setup Cruise Control นะ เนี่ยเรา setup หน้าจอได้ต่างๆแล้วก็เลื่อนเอาเนี่ยนะ มันจะมีเตือนในส่วนของไอ้นี้ด้วยนะครับผมแรงดันลมยางด้วยนะถ้าลมยางฝั่งไหนอ่อนเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เตือนด้วยนะมันมีเซ็นเซอร์ที่ลมยางให้ด้วยนะเลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน นะเนี่ยมี blind spot mode นะครับแล้วก็มีตัวนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าเราสามารถปิดเปิดได้ นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านนี้นะเนี่ยมีการเชื่อมต่อบลูทูธด้วย นะ มาดูสำเนาเล่มกันนิดนึงดีกว่า สำเนารถปี หนึ่งเก้า นะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดม้า สองพัน ซีซี นะครับผม ห้าสามสี่แปด อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับผม ภาษีต่อปี ห้าพันสองร้อย นะครับผม อันนี้คือเป็นในนามบริษัทหรือในนามนิติบุคคลนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อในนามบุคคลก็จะ ลดลงมาถูกลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถูกมาครึ่งหนึ่งนั่นเองนะ ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ อึ๊บ มาดูกุญแจก่อนกุญแจรีโมทสองดอกครบนะครับสองดอก ให้ดูแก้มอย่างแก้แก้มสวยนะเนี่ยซอกเซิร์กสวย นะครับเช่นเดี๋ยวฝั่งนี้ สวยงาม สวยงามนะครับสติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบนะครับสติกเกอร์อยู่ครบๆนะ ดู scuff plate หรือว่าตัวกันรอยเท้าเนี่ยยังไม่แกะเลย ใหม่เหลือเกินนะครับมา ด้านท้าย ม่านเมินนะครับมีให้ด้วยนะม่านตัวนี้ นะครับผม แอร์สำหรับผู้โดยสารด้านท้ายนะครับแล้วก็มีช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์อีกสองจุด นะครับผม ปึ๊บ ที่เท้าแขนนะครับมีช่องใส่แก้วสองตำแหน่ง นะครับผมเออเดี๋ยวแซมลืมให้ดูเวลาเข้าเกียร์ อาร์ กระจกมันจะปรับให้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน มันข้ามไปเมื่อกี้ อ่ะให้ดูฝั่งนู้นก็ได้อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะ เข้าเกียร์ อาร์ ปุ๊บ น่ะ เห็นไหมมันจะปรับลงมุมมองมานิดนึงอาจจะไม่ชัดมาดูฝั่งนี้หน่อย อาจจะชัดกว่าก็ได้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่นะ เข้าเกียร์ อาร์ ปุ๊บเห็นไหมก็ปรับกระจกมันจะปรับลงมานิดนึง ปึ๊บหน้าเนี่ยปรับกลับคืนหน้านะ อืม เนี่ย สะโพกหลังขวานะครับก็มีริ้วรอยเนี่ยมันรอยขีดข่วนเนี่ยน้อง inspector ก็ เขาก็กาให้หมดนะเพื่อเก็บงานให้สวยที่สุดนะแต่โครงสร้างเดิมสะโพกเดิมนะครับ ด้านท้ายเซ็นเซอร์หลัง สี่จุดนะ สองจุดศูนย์ จี อ่ะดูด้านท้ายหน่อย อ่ะนี่ด้านท้ายนะ เติมน้ำมันได้น้ำเปล่าแถมนะมั้งเนี่ยไม่ทิ้งเลยนะครับ ดูฝาเดิม เนี่ย สวยๆเลย แง้มหน่อยเนี่ยสวยงามนะ ยาแนวเดิมนะครับยาแนวเดิมเลย นี่เช่นกันเดิมๆเนี่ย สวยนะฝาก็เดิม นะครับ ตัวถังด้านในฮะ มาร์คชัดเจนเนี่ยมันไม่เงานะครับไม่เงานะ มาดูล้ออะไหล่นะ ล้ออะไหล่คันนี้ยังไม่ลงพื้นเลยนะครับเนี่ยแซมเห็น ดูเส้นยางเห็นไหม เนี่ยเส้นยาง ยังไม่ลงพื้นเลยเนี่ยตัวถังด้านในนี่แบบนี้เดิมๆแบบนี้นะครับ ยาแนวสีครีมนมแบบนี้เดิมๆ mark เมิร์กเนี่ย mark เมิร์กอยู่ครบ เนี่ยคือเดิมๆนะครับแบบนี้นะครับผม ล้ออะไหล่ยังไม่แตะพื้นเลยนะครับ สวยมากนะครับ เซ็นเซอร์หลังนะครับไอ้ไม่ใช่อ่าตัดหมอกหลัง อันนี้คือตัดหมอกหลังนะ อันนี้คือตัดหมอกหลังนะ อืมนี่ นี่เนี่ยก็มีร่องรอยเนี่ยนิดเดียวโครงสร้างเดิมๆนะครับ อืมดู สวยงาม มาร์คดู แนะนำครับแนะนำเลยนะ ใครหา สองจุดศูนย์ จี อยู่นะครับผมแนะนำนะครับผม อืมอืม อืมซอกสวย ซอกสวยอ่ะเนี่ย scuff plate นะฝั่งนี้ก็ยังไม่แกะเนี่ย เบาะไฟฟ้าเช่นกันนะครับผม มาลองดู อย่าไปแกะตัวนี้นะครับ มันเป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าเป็นกระบะเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเพจแต่ถ้าเป็นรถเก๋งมันจะเป็นสติกเกอร์ อย่าไปแกะเชียวนะครับไม่งั้นรถไม่มีราคาเลยนะครับ ห้ามไปแกะนะครับผม นะเพจตัวนี้ปี สิบเก้า นะครับ April เมษายน โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เลขตัวถังลงท้าย สี่ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งเก้าสาม ตรงไหม สี่ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งเก้าสาม ชัดเจนนะ สติกเกอร์มอกนะครับ อ่ะดึง เนี่ยแน่นๆนะ แน่นๆเลย สวย แนะนำนะครับ แนะนำเลยนะ คอนโซลก็ดูพรีเมียมพรีเมียมมีไฟเหมือนไฟเรืองแสงสีฟ้าๆอยู่นะ นี่ออกสีน้ำตาลทองโอ้สวยงามนะ แอร์แบ็กแอร์เย็นเฉียบเลย นะ เบาะคนนั่งไม่ทรุดเลย มีคันเดียวนะ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบเก้า นะครับ ราคาน่าสนใจนะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้นะครับผม ใครหาสีบรอนซ์เงินอยู่ จับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับผม รถสวยบอกสวย รถ เดิมบอกเดิม รถโดนก็บอกว่าโดนนะครับผม หกเก้าเก้า ซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับผม จัดไฟแนนซ์มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมบวกดอกเบี้ยนะครับผม ใครสนใจคันนี้โทรมานะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ อยากได้ข้อมูลหรือรูปภาพเพิ่มเติม ทักมาหรือโทรมาได้เลยนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ในช่องค้นหาเบอร์ได้เลยนะครับผม ไลน์ของแซมชื่อ I am Sam นะ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ